เป็นคณะที่กิจกรรมเยอะมากแล้วก็สนุกมากทำให้เราทำเป็นหลายๆอย่างมีความรู้ในหลายๆด้าน
บรรยากาศในคณะเป็นยังไงบ้างคะเช่นแบบเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าแบบครูอาจารย์หรือว่าแบบกิจกรรมต่างๆ
เวลาเราแบบไปสมัครฝึกงานอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาได้ว่าเราเรียนอันนี้มานะแล้วแบบ มีแต่ตัวเลขเต็มไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องมาจัดเรียง data ก็รับน้องก็จะเรียกว่านิเทศปิดติ้วอันนี้จะมีทั้งหมด5วัน
สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อไข่มุกนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาแนะนำคณะ Communication Art จุฬาให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่านิเทศจุฬาภาคอินเตอร์นะคะ แต่ว่าขอบอกก่อนว่าคลิปที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้นะคะ ก็คือว่าหนึ่งก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ เพราะเนื่องจากเราถ่ายกันตอนที่ช่วงฝนตกนะคะ แล้วก็มันจะมีบางช่วงที่ขาดขาดหายหายแล้วก็ได้ยินแค่เสียงแล้วก็แบบว่าภาพค้างๆ อันนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็เนื่องจากฝนตกจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ โอเคก็ถ้าอยากรู้ว่าคณะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ก็นี่นะคะเป็นรุ่นพี่ที่เรียน commart chula นะคะที่เขาจะมาแนะนำคณะให้เราฟังนะคะก็เดี๋ยวไปรู้จักพี่เขากันเลย
ค่ะชื่อฟ้านะคะเรียนอยู่ Communication Arts ค่ะหรือว่าจุนิเทศอินเตอร์นะคะจุฬาตอนนี้กำลังขึ้นปี4ค่ะ
โอเคค่ะข้อแรกนะคะคือพี่ฟ้ารู้สึกว่าอะไรเป็นจุดเด่นในคณะนี้ค่ะ
จริงๆค่ะเราแบบมีจุดเด่นหลายอย่างมากแต่ว่าอย่างแรกก็คือเป็นเรื่องกิจกรรมรู้สึกว่าเป็นคณะที่กิจกรรมเยอะมากแล้วก็สนุกมากแบบเข้ามาก็จะมีรับน้องแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะแล้วก็มีความสัมพันธ์นะภายในคณะของรุ่นพี่รุ่นน้องแบบทุกคนจะเป็นคนเข้าถึงง่ายความสัมพันธ์ค่อนข้างดีแบบรู้จักกันหมดเลย โดยเฉพาะเพื่อนในรุ่นเดียวกันด้วย แล้วก็มีเรื่องเรียนเรารู้สึกว่าเป็นคณะที่เรียนกว้างในหลายๆเรื่องคืออาจจะไม่ได้เรียนลึกในทุกๆเรื่องแต่ว่ามันทำให้เราแบบได้ไปอยู่ในหลายๆ field หลายๆหลายๆจุดอะทำให้เราทำเป็นหลายๆอย่างมีความรู้ในหลายๆด้าน แล้วก็จะมีรู้สึกว่าเป็นคณะที่ค่อนข้าง aware แล้วก็ ใส่ใจอะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นจะรู้ว่าแบบสถานการณ์ในสังคมเกิดอะไรขึ้นด้วยความที่เป็นคณะที่เรียนเกี่ยวกับสื่อด้วยต้องรู้ว่าแบบสถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงสื่อควรที่จะสื่อสารอะไรออกมา ทำ marketing ยังไงให้มันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้อะไรเนี้ยมันก็เลยจะทำให้แบบเป็นคณะที่ค่อนข้างตื่นตัวแล้วก็รู้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอยู่กับสังคมหรือว่าโลกในปัจจุบันค่อนข้างทันโลกใช่
แล้วพี่ฟ้ามีวิชาที่แบบว่าวิชาที่ชอบหรือว่าแบบวิชาที่พี่ฟ้าคิดว่ายากไหมคะ
ก็มีวิชาที่ชอบวิชาที่ชอบจริงๆก็มีหลายวิชาเหมือนกัน ก็อย่างแรกก็ marketing รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นวิชาที่เรียนตั้งแต่ปีหนึ่งคือเป็น principle marketing เป็น basic เลยว่าทำ marketing ยังไง ต้องทำกับใครวิเคราะห์ลูกค้ายังวิเคราะห์ลูกค้ายังไงเนี่ยแหละ ก็รู้สึกว่าเป็นวิชาที่แบบมันปูพื้นฐานให้เราอ่ะ เออสามารถเอามาใช้ได้จริง ได้ลองใช้จริง มีโปรเจกต์จริงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแบบไปสมัครฝึกงานอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาได้ว่าเราเรียนอันนี้มานะแบบเอาความรู้ตรงเนี้ยมาใช้ได้จริง ใช่ แล้วก็จะมีวิชาอื่นๆ ก็จริงๆก็ชอบหลาย ๆ วิชามากเลย แล้วก็มี เกี่ยวกับ politics ก็มีอันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองในประเทศไทยรู้สึกว่าอันนี้ได้เรียนลึกดีเรียนไปถึงตั้งแต่สมัยก่อนรู้เลยว่า เอ้ยแบบ เขาเรียกว่าระบบในประเทศไทยมันเป็นยังไง ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน ใช่ แล้วก็วิชาที่ยากยากก็มีเหมือนกัน มันจะมีวิชาที่เรียกว่า reasoning แบบ logic and reasoning อันนี้คือ จะอธิบายยังไงดีอะ อธิบายยากแต่ว่ามันจะเป็นวิชาที่มี theory เยอะนิดนึงแล้วมันจะเข้าใจยากนิดนึง มันจะแบบอันนี้อะไรคือเหตุผลของอันนี้แล้วแบบมันจะทำให้เกิดเอฟเฟกอะไรต่อ เกิดเหตุการณ์ A ขึ้นไม่ได้แปลว่า B จะเกิดขึ้นนะ แล้วแบบ C มาได้ยังไงอะไรเงี้ย มันจะแบบทำให้คนเรียนเกิดการสับสนนิดนึง ใช่ แล้วก็วิชาที่ยากอีกอันนึงรู้สึกว่าเป็น วิชา research data แต่ว่าอันนี้เป็นวิชาที่ค่อนข้างมีประโยชน์ เพราะว่าเรื่อง data จริงๆมันสำคัญมากในยุคนี้ใช่ปะก็คือที่มันยากอะเพราะว่าที่คณะเราจะไม่ค่อยมีเรียนพวกเกี่ยวกับตัวเลขหรือว่า สูตรหรือว่าแบบการคำนวณอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าพอเป็น research data ด้วยความที่มันเป็นการเก็บข้อมูลอะ มันก็จะแบบ มีแต่ตัวเลขเต็มไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องมาจัดเรียง data ก็คือเป็นวิชาที่ทุกคนก็ต้องพยายามกันนิดนึงที่จะเข้าใจแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นวิชาที่แบบมีประโยชน์ใช่ แต่ว่าก็ยาก
ต่อมาอันนี้คือ
ประมาณนั้น
commart นี่มีเป็นแบบพวกแยกเป็น major ไหมคะ
อ๋อที่คณะจะมีแยกเป็น major คือ มันจะมีแยกเป็นสองหลักสูตรนะ มีหลักสูตรของภาคไทยแล้วก็หลักสูตรของภาคอินเตอร์ ของภาคไทยเนี่ยมันก็จะมีแบบหนึ่งขอเปิดแบบเว็บ ของภาคไทยอ่ะมันก็จะมีแบบ public relations เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นให้ ตัวบริษัทหรือว่าตัวสินค้าหรือว่าบริการอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่อง advertising แล้วก็ brand communications คือเป็นการสื่อสารเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ หรือว่าเป็นการโฆษณาให้ผลิตภัณฑ์ หรือว่าตัวองค์กรนะแล้วก็มี media design and production เป็นการออกแบบสื่อ แล้วก็มีเรื่อง journalism เป็นวารสารสนเทศ เป็นเกี่ยวกับเรื่องเขียน แต่ว่าพวกนี้เราก็จะไม่ได้รู้ลึกมากเพราะว่าเราไม่ได้เรียนนะแล้วก็มี speech communication อะไรอย่างนี้ แล้วก็มี performing arts เป็นเกี่ยวกับการแสดง แล้วก็มี film and still photography เป็นการทำหนัง การถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีไปออกกองกันที่คณะ แต่ว่าถ้าของภาคอินเตอร์ที่เราเรียนอ่ะ มันจะมี major เดียว มันจะไม่มีให้เลือก เรียกว่าcommunication art ซึ่งที่เรียนเนี่ยก็จะมีแบบหลากหลาย area ใช่ ก็ที่เราเรียนของภาคอินเตอร์นะ มันก็จะมีตั้งแต่ คือเราจะค่อนข้างได้เรียนแบบครอบคลุมมากๆ แล้วก็แบบสามารถทำงานในองค์กรได้อะเออ ก็ที่เราเรียนก็จะมี ก็จะมีปู basic นะ เข้าไปก็จะมีปู basic แต่แบบ communication คืออะไร แบบ ไปแบบปูตั้งแต่ basic เลยว่าแบบ sender ของคนส่งข้อความส่งไปแบบผ่านอะไร ผู้ได้รับจะเป็นยังไง ระหว่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมี basic แบบเรียน ad advertising เรียน PR การประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ย basic แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวก speech เกี่ยวกับการพูดจะมีหมดเลยการพูดแบบ ออกไปพูดข้างหน้าห้องแบบ public speaking หรือว่าการพูดแบบ professional อะไรเงี้ยก็มี แล้วก็มีวิชาเกี่ยวกับการเขียนนะ ก็จะมีเขียนตั้งแต่แบบ basic การเขียน เขียนแบบ professional คุยเรื่องงาน หรือว่าเขียนแบบ creative writing เป็นการเขียนสำหรับการขายอะไรเงี้ย อย่างเช่นเขียนลงในโฆษณา ก็คือเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารทั้งหมดอะที่เราจะได้เรียน ใช่ แล้วก็ วิชาอื่นๆ ก็จะมี marketing อย่างที่เราบอกไป มี consumer behavior ว่าแบบ เออทำไมลูกค้า หรือแบบ เออลูกค้าเราเนี่ยแหละทำไมถึงเขาถึงมี behavior อย่างนี้ทำไมพฤติกรรมเขาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย มีเรียน psychology ด้วย ก็เพื่อที่จะได้เข้าใจว่า เออแบบทำไมคนถึงทำแบบนั้น พฤติกรรมเขาทำไมเป็นแบบนั้น เออ แล้วก็มี politics อย่างที่เราบอกไป มีการ communicate ใน organization ในองค์กร ว่าแบบเขาต้องสื่อสารกันยังไง เป็นแบบบนลงล่างหรือว่าเป็นแบบล่างขึ้นบน หรือว่าทุกคนแบบ มีอำนาจในการสื่อสารเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีพวกวิชา persuasion อันนี้เป็นการเกี่ยวกับpersuade อะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะเออแบบว่า persuade กัน negotiate กันอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราจะต่อรองอะไรเหมือนสมมติถ้าเรา
เจรจา
ใช่เหมือนเราจะทำ business อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบต่อรองกับเขา มันจะต้องมีวิธีการพูดใช่ปะเออเขาก็มีสอนแบบนั้น แล้วก็ มีพวกวิชาเกี่ยวกับกราฟิกก็มี ซึ่งอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะว่ามันสามารถแบบเอามาใช้ได้แบบ เรามาทำสมมติเราจะทำแบบเราจะ communicate อะไรออกไป แล้วถ้าเราทำมันออกมาได้ด้วยตัวเองอ่ะ มันก็จะยิ่งดี เพราะว่าเราจะเป็นคนที่แบบเข้าใจมากที่สุดว่าเราอยากสื่อสารออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ใช้ได้จริงๆ ใช่ ก็ประมาณนั้น แล้วก็มันก็จะมีวิชาอื่น ๆ ที่แบบสามารถเลือกเสริมได้ ซึ่งทุกคนอ่ะไม่จำเป็นต้องลงอย่างเช่น เราสนใจเรื่องเกี่ยวกับทีวี production อย่างเงี้ย เราก็ไปลงเพิ่มวิชานั้นได้ หรือว่าสมมติเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มอย่างเงี้ย คือเราไม่มี major แบบพากย์ไทยใช่ปะแต่ว่าเราก็มีวิชาฟิล์มลงได้ว่าแบบโอเค เราอยากเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำฟิล์ม หรือว่าเรดิโอเราอยากรู้ว่าแบบวิทยุเขาทำงานกันยังไงดีเจอะไรเงี้ย เออ ใช่ อันนี้คือที่เราเรียน
แล้วบรรยากาศในคณะเป็นยังไงบ้างคะเช่นแบบเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าแบบครูอาจารย์หรือว่าแบบกิจกรรมต่างๆอะไร
ประมาณนั้น บรรยากาศในคณะก็จะ สนุกมากแต่ว่าตอนนี้ก็เสียดายเพราะว่าไม่ได้ไปใช่ปะเออแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นคณะที่แบบเราเข้าไปตั้งแต่ปีหนึ่งรู้สึกมันสนุกมากเพราะว่าอย่างที่บอกคือกิจกรรมเยอะมากจริงๆแบบตั้งแต่เข้าไปตอนแรกก็จะเจอรับน้อง ก็จะเรียกว่านิเทศปิดติ้วอันนี้จะมีทั้งหมด5 วัน แต่ว่าก็จะบอก detail ไม่ได้ว่าข้างในมีอะไรเพราะว่าเขาจะแบบเก็บเป็นความลับเซอร์ไพรส์น้องๆกันแต่ว่ามันก็จะมีให้แบบแต่งตัวนู่นนี่นั่นแต่ละคนก็มาใน way ที่แบบครีเอทีฟมากก็จะเห็นได้ว่าแบบเพื่อนในคณะแบบครีเอทีฟแล้วก็ตลกแบบเป็นตัวเองมากๆอะไรเงี้ยหลายๆคนก็แบบ กล้าแสดงออก ใช่ก็บรรยากาศก็สนุกแล้วก็พี่ๆทุกคนก็แบบตั้งใจทำกิจกรรมมาเพื่อต้อนรับน้องๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าอะไรพี่รหัสน้องรหัสอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ ทำอะไรอย่างนั้นแต่ว่าจะไม่บอกว่าคืออะไรแล้วก็มีอีกอันนึงที่เด่นมากๆของคณะก็คือละครนิเทศอันนี้เคยได้ยินปะ
เคยได้ยินเคยได้ยินดัง
คือมันจะเป็น ใช่นั่นแหละมันจะเป็นแบบละครของคณะอะไรอย่างนี้ที่ทุกคนในคณะแบบสามารถสมัครเข้าไปทำได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นละครที่ทำโดยนิสิตหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือสมมติแบบอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่เข้าตั้งแต่พี่เข้าไปปีหนึ่งอะก็ได้ไปทำแบบฝ่ายเสียงก็คือทำเสียงให้ละครนิเทศก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นคนแสดงหรือว่าแบบเพลงในนั้นอย่างเงี้ยแบบก็แสดงกันเองแบบแต่งเพลงเองแสงสีเสียงทำกันเองฉากทุกอย่างทำเองหมดเลย ก็คือเป็นละครที่นิสิตทำกันเองจริงๆอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นเหมือนอีเวนต์ใหญ่ของ คณะแต่ว่าธีมเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ ปีใช่ส่วนแบบใครจะได้อยู่ฝ่ายอะไรก็คือต้องแบบไปสมัครกันอีกทีว่าอยู่จะเข้าฝ่ายอะไรได้แล้วก็มันก็จะมีพวกแบบคืนสู่เหย้าอะไรเงี้ยที่แบบรุ่นพี่รุ่นเก่าๆจะกลับมาคือรุ่นพี่บางคนนี่คือแบบ60แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ยังกลับมาอยู่ก็คือเหนียวแน่นมากลับมาหาเพื่อนวันนี้นั้นก็แบบมีรุ่นพี่ดาราอะไรเงี้ยกลับมาเหมือนกันใช่แล้วก็มีอีกอันนึงที่เราชอบก็คือ เป็น long trip เป็นเหมือนทริปที่แบบไปเหนือกับคนในคณะประมาณ7-10 วันอะไรเงี้ยก็คือสนุกได้เที่ยวได้แบบนอนเต็นท์นู่นนี่นั่นแล้วก็กิจกรรมอื่นๆคือเยอะมากคือถ้าพูดไม่สามารถพูดหมดได้เพราะว่า นั่นแหละเพราะว่ามันหาจัดกันมากแบบมีอีเวนต์อะไรก็จัดอะไรเงี้ยใช่ ใช่แล้วก็บรรยากาศก็ สนุก ใช่แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบ extrovert แบบพูดมากอะไรอย่างงี้คือคนที่เป็น introvert ก็มีแล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างแบบ respect กัน ใช่
แบบทำไมถึงเลือก commart chula คะ
โอเคก็คือตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่มัธยมอะเรารู้สึกว่าเราอะอยาก คือตอนแรกอะเราลังเลระหว่างแบบ BBA แล้วก็comm art เราอยากเรียน marketing อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ารู้สึกว่าเออเราไม่ได้ชอบตัวเลขขนาดที่แบบเราจะเข้าไปแล้วก็เรียนบัญชีหรือว่าfinance อะไรแบบเนี้ยเออเราก็รู้สึกว่า ถ้า marketing อะ communication art มันก็เป็นคณะที่แบบสอนไปทาง marketing เหมือนกัน ได้เรื่อง marketing เหมือนกันแล้วก็ได้ในหลายๆ area ด้วย ก็เลยแบบเออเราติด ที่ comm art เนี่ยก็เลยเข้า แล้วก็สิ่งที่ชอบเกี่ยวกับคณะก็รู้สึกว่าเออเป็นคณะที่สนุกอะไรเงี้ยเพื่อนดี เออมีตัวเลือกเรียนที่ค่อนข้างหลากหลายเออมีกิจกรรมเยอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่
งั้นแสดงว่าถ้าสมมติว่าน้องๆที่อยากจะมาสมัครแต่ว่าไม่ชอบเลขก็เรียนได้ใช่ไหมคะ
ไม่ชอบเรียนเรียนได้ก็คนก็เหมาะเลยเพราะว่าคณะไม่ค่อยมีเลขเท่าไหร่ ใช่
แล้วอันนี้ถ้าหนูถามได้ไหมว่าแบบมันต่างกับภาคไทยมากไหม
เอออันนี้เราคือเราจะไม่แน่ใจขนาดนั้นนะเพราะเราไม่ได้เรียนภาคไทยแต่ว่าจากที่ฟังมาหรือว่าจากที่วิเคราะห์เองนะคือภาคไทยน่าจะเรียนลึกกว่าอย่างเช่นสมมติตอนปีแรกอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีการปู basic เหมือนกันแต่ว่าพอเขาเลือกภาคเข้าไปอ่ะเขาก็จะโฟกัสไปที่แบบสมมติคนเรียน ad ก็เรียนเรื่องโฆษณา แบบเน้นๆไปเลยอะไรเงี้ยหรือว่าคนเรียนฟิล์มก็จะแบบมันก็จะมีโปรเจกต์ให้ทำเกี่ยวกับแบบทำหนังออกมาหรือว่าคนเรียน performing art ใช่ไหมการแสดงเงี้ยตอน thesis อย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้ทำเหมือนแบบ feel แบบละครเวทีของตัวเองขายบัตรจริงอะไรอย่างเงี้ยให้คนเข้ามาดูก็คือเหมือนมันก็จะมุ่งไปทางนั้นเลยแต่ว่าทาง comm art อะมัน เหมือนเราอะเลือกได้มากกว่าคือเราจะไม่ได้ไปลึกขนาดนั้นมากกว่าแต่ว่าเราก็เลือกได้มากกว่าว่าเออเราอยากไป area ไหนกันแน่ใช่ อืม
ต่อมานะคะคือสิ่งที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับนิเทศเนี่ย พี่ฟ้าคิดว่ามีอะไรบ้าง
อืมก็ เออ อย่างแรกคิดว่าคนเข้าใจว่าเป็นคณะที่จะจบไปเราต้องทำงานในวงการบันเทิงอันนี้คือเข้าใจผิดเยอะมากๆคนแบบเฮ้ยจบไปไปเป็นดาราหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วอะคือมันก็จะมีส่วนหนึ่งนะที่เขาไปทำงานวงการบันเทิงจริงๆแบบทำเกี่ยวกับสื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคน เลยเออเพราะว่ามันสามารถแบบทำอะไรได้อีกหลายอย่างมากๆอืมใช่คือไม่ใช่จำเป็นต้องแบบจบไปแล้วเป็นดาราแต่ว่าคนที่จบไปแล้วเป็นนะมันก็มีแต่ไม่ใช่ทุกคน นะมันยังมีอีกหลายอาชีพมากๆที่แบบคนเรียนนิเทศมาแล้วมันสามารถทำได้ อืมแล้วก็เออก็อย่างที่บอกไปเรื่องแบบทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเข้าคณะมาทุกคนต้องเป็นแบบ extrovert แบบพูดเยอะแบบสดใสเสียงดังอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนเป็นอย่างนั้นก็จริง เออแบบคนที่เป็นแบบนั้นมีเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนเหมือนกันแล้วมันก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อะไรเงี้ยเออใช่ไม่ได้มีปัญหาอะไรประมาณนั้นแหละ
แล้วถ้าอย่างนี้จบไปสามารถทำด้านไหนได้บ้าง
จริงๆจบไปทำหลายด้านมากทำได้หลายด้านมาก อย่างเช่นเหมือน ก็เริ่มตั้งแต่ AE นะ อันนี้ก็มีคนทำเยอะก็คือเป็นแบบ Account Executive คือเป็นคนประสานระหว่างตัวบริษัทหรือกับลูกค้า อย่างเช่นสมมุติเราทำงานใน Ad Agency ใช่ไหม เป็นองค์กรแบบเป็นบริษัทเกี่ยวกับการทำโฆษณาอะไรเงี้ย แล้วมีลูกค้าที่เขาอยากจะแบบ brief ว่าเฮ้ยเขาต้องการอะไรอย่างนี้ มีคนที่เป็น AE อะคอยติดต่อ แล้วก็มี Media Planner เหมือนกันคนจัดการทางด้านเกี่ยวกับสื่อ ว่าแบบจะใช้สื่ออย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่างแบบเดี๋ยวนี้สื่อมันก็ยิ่งจำเป็นใช่ปะไม่ว่าจะเป็นทางแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ในการแบบโฆษณาให้กับลูกค้า มันก็จะต้องมีคนวางแผน ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆ ก็แบบ ทำ media อะไรออกมาแบบอยากจะลงอะไรก็ลงมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีคน plan เหมือนกันนะเนี่ย ใช่ แล้วก็เกี่ยวกับ marketing communication ก็อาจจะดูเรื่องแบบ ad เรื่อง PR เรื่องแบบจะ communicate เกี่ยวกับบริษัทออกไปยังไง เพราะว่าภาพลักษณ์องค์กรอ่ะจริงๆสำคัญมากๆ แบบแล้วภายหลังก่อนที่เราจะมาเห็นว่าแบบแบรนด์เขาเป็นแบรนด์อย่างเงี้ย อย่างเช่นสมมติอะไรอ่ะแบบ Apple อย่างเงี้ยแบบคนเห็นว่า Apple เป็นแบรนด์ที่แบบดู cool ดูแบบ innovative อะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าเบื้องหลังอะเขาก็จะต้องมีคนที่แบบคอย plan ว่าเฮ้ยเขาต้อง communicate ตัวเองออกมายังไง ทุกครั้งที่เขาจะออกสื่อเขาจะต้องพูดอะไรมันจะต้องเป็นสไตล์ไหนอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันก็จะต้องมีการแบบวางแผน หรือว่าจะยิงโฆษณาตอนไหนโฆษณาจะยิงออกมายังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีคนทำด้านเกี่ยวกับ creative ก็จะเป็น ดีไซน์ว่าแบบเนื้อหาแบบข้างในใน ad อะไรเงี้ยเราจะเขียนอะไรยังไง เราจะแบบแบบจะทำออกมาแบบให้มันครีเอทีฟยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ graphic designer ก็มีเหมือนกัน ทำกราฟิกต่างๆนะ แล้วก็ คนที่ทำ marketing แบบ marketing เลยแบบดูแล Product เลย โดยที่แบบไม่ใช่ทางด้านการสื่อสารอย่างเดียว อาจจะแบบต้องตั้งราคาด้วยทำยังไงให้ลูกค้ามาซื้อ จะได้เงินตอบแทนกลับมาเท่าไหร่ อย่างเงี้ยก็มีเพื่อนเราทำหลายคนเหมือนกัน อย่างตอนที่ เราเพิ่งไปฝึกงานอะไรเงี้ยเราก็ทำ marketing ที่เป็นแบบ marketing เลยเหมือนกัน ก็คือแบบไม่ใช่ marketing communication แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ย ก็จะมีพวกแบบเกี่ยวกับสื่อนั่นแหละอย่างที่บอกไป ก็อาจจะแบบทำงานในวงการ อาจจะเป็นดารา หรือว่าจะเป็นคนที่ทำเบื้องหลังเกี่ยวกับ production หรือว่าแบบบางคนเป็นครูสอนเต้น บางคนทำร้านอาหารอะไรเงี้ย คือมันไปได้หลากหลายค่อนข้างมากๆ ถ้ามันอยู่ใน area ที่เราแบบเรียนมา
สุดท้ายแล้วค่ะ คือพี่ฟ้ามีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่สนใจ commart chula ไหมคะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบสู้ๆ ถ้ากำลังเตรียมสอบอยู่ หรือว่าคิดว่าอยากเข้าก็อยากให้ตั้งเป้าแล้วแบบไปให้ได้เต็มที่กับมัน แต่ว่าสมมุติถ้าสอบ อยู่แล้วมีช่วงไหนที่รู้สึกท้อแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็แบบพักได้บ้างไม่เป็นไรไม่ต้องไปกดดันตัวเองขนาดนั้นไม่ต้องไปแบบนั่งเครียดอะไรเงี้ยแล้วสมมติถ้าสอบติดแล้วก็แบบดีใจด้วย แต่ว่าก่อนเข้ามาก็ไม่ต้องแบบ expect ว่าเอ้ยทุกอย่างมันจะต้องแบบ perfect นะ แต่ว่าอยากให้แบบเต็มที่แบบเรียนเต็มที่กิจกรรมเต็มที่แบบ enjoy กับมันให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเออจะได้ประสบการณ์ ประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ฟ้ามากๆเลยนะคะ ที่มาแนะนำคณะให้พวกเราได้รู้แล้วก็มาอธิบายกับสิ่งที่แบบคนเข้าใจผิดกันอะไรอย่างนี้ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดีค่ะ